คนที่ไม่ตั้งใจใช้ชีวิตพวกเจ้าไม่ควรเข้าใกล้พวกเขาจะพาเสียความตั้งใจไปด้วยจงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีร,รอบตัวของเจ้าที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณเมื่อสำนึกของเจ้าสะอาดแล้วทุกการกระทำของเจ้าจะดีงามไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะการงานหรือทำกิจวัตรอะไรจงเข้าใจมันเสียก่อน และพยายามทำให้ดีที่สุดหากเจ้าทำอาหารอย่าทำเหมือนเป็นงานแต่จงคิดว่ามันคือโอกาสที่ได้ดูแลตัวเองดูแลพ่อแม่ของสามีดูแลลูกๆและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเจ้าด้วยจิตใจที่ดีอย่าเห็นแก่ตัวและอย่าอยู่กับตัวเองเท่านั้นแบ่งปันความสุข ความร่ำรวยและมั่งมีของเจ้าให้กับทุกๆุกคนด้วยจงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมาจง,งทำตัวให้สุภาพอ่อนโยนและเรียบง่ายเมื่อไรที่มีเวลาจงเฝ้าดูภิกษุและฝึกทำสมาธิไปด้วยมันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้และเจ้าจะรู้สึก ถึงความสงบในจิตใจจำไว้ว่าทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตามันคือเช้าวันใหม่อีกวันสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่คนเรานั้นลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆคนเราควรจำไว้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ดอกไม้อากาศน้ำและท้องฟ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันเพราะงั้นเราควรควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัวและใช้ชีวิตของตัวเองและคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่างไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลยเราจะรู้สึกหงุดหงิดไหมหากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วเราก็เรานะจะตายลงไหมหากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวเราก็จะเบ่งบานเหมือนดอกไม้งามในโลกนี้พุทธะเชิญท่านฉันาหารเถิด